เรียบร้อยแล้วในส่วนของค่าเสียเวลา
แต่วันนี้ตกรอบไปยังไงนะ
หรืออ่าค่าใช้จ่ายเราก็ได้ทำการจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เร็วๆหมายกันเลยนะ
แล้วก็
ถ้าไม่เข้าสิบนี่กิจกรรมไม่ส่องนะแสงไม่มีนะ
ในเรื่องของห้องเสื้อที่น้องยังขาด นะคะ ที่น้องโดนอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
นะเพราะว่าจากสิบเราคัดเหลือสี่นะ
แบบไม่มีเสื้อเสื้อใส่ชุดใส่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบมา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 เอาที่ห้องเสื้อของ
จากสี่เราคัดเหลือสองจากสองเราคัดเหลือหนึ่ง สิบสี่สองหนึ่ง
ปาโก้ของปาได้นะคะเขาก็
เร็วเร็
support ให้ทุกชุดเลยค่ะ
ว
ชุดไหนคือมาเอาได้เลยไม่อั้นเลยนะคะ
แต่วันนี้เป็นใหญ่มากนะตอนนี้
ใช่เราได้ทำการแสดงความรับผิดชอบแล้วอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นะฮะ บวงสรวงก็ไม่ขึ้นแล้วนะ อ่า refresh ไม่แน่หรอกครับ
คือเรารีบอ่ะเรารีบมากในการที่จะเคลียร์ปัญหานี้ให้จบเพราะพรุ่งนี้เราจะต้องไปภูเก็ตกันแล้วอ่ะ
ใส่มาเลยสี่หมื่นเราขึ้นเลย
เขาบอกว่าเมื่อวานพี่กวางไม่ได้ขอโทษหรอ
มาดูซะบ้าง
ขอโทษครับ ขอโทษ
ขอโทษ
เร็ว
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่
เร็วอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่วันไหนนะคะ
เร
ขอโทษเมื่อ็วาน
วเพชรบุรีไล่จี้ติดคอแล้ว
ใช่ขอโทษเมื่อวานขอโทษวันนี้ขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ
แปดเจ็ดแล้วมีงานหนีไปที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
ถ้าถ้าใครดูในไลฟ์ของอ่างทอง ทุกคนจะเห็น ไม่รู้ทุกคนติดตามข่าวจริงๆไหม
เร็ว
แต่ว่ากวาได้มีการเมนเข้าไป
เร็วเร็ว เร
แล้วก็ขออภัยจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
็ว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเกิดขึ้น แล้วส่วนต่อหน้าเมื่อวานที่เคลียร์กันก็ก็ได้มีการยกมือขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วก็ขอโทษทางผู้ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนครับเร็ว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 
เรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนจะแบบไม่เข้าใจว่ายังไม่ได้ขอโทษหรืออะไรก็แล้วสุดสุดแล้วแต่ความคิดของของของทุกคนได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนถามหนูว่าหนูขอโทษหรือยังขอโทษแล้ว หนูหนูทำหน้าที่ของหนูอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนทุกคนจะคิดยังไงก็สิทธิ์สิทธิ์ สิทธิ์การคิดของทุกคนได้เลยไม่ว่ากัน
เหลือสามนาที
อืม
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
นาทีมันช้าขนาดไหนนะ
เพราะว่าอย่างน้อยคือตัวกวากับตัวทางผู้ใหญ่เขารู้เรื่องกันแล้วเขารับทราบเขาได้เขารู้กันแล้วครับใช่
กิ๊บจะโดนล้อตกรอบ เธอจะไม่เข้ารอบวันนี้
เรารู้กัน
เมื่อวาน
ออกเลยนะ
แล้วเรารู้กันแล้ว
เมื่อวานพี่กวางมีการยกมือขอโทษ
กลับไปหาพีดีข้างล่างนะเพราะพีดีขาย
จากใจจริง
ใช่ก็คือขอโทษนะ
ของเก่งสุด
แล้ว
คะ ขอโทษที่ทำให้แบบ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอย่างดีแต่
คือเราก็เสียใจอ่ะ
อืม
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ว่า
แล้วเราก็ได้มีการแบบ
นางงามประจำจังหวัดตกรอบขายของ
พิมพ์เข้าไปในไลฟ์ ของเจ้าอ่างทองนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ก็ค่อนข้างดุเดือดอยู่เนาะ
ว่ายังไงเพชรบุรีสู้ไหม
เมื่อวาน
อืม
เพชรบุรีไหนชูมือดิ
กับไลฟ์ที่เกิดขึ้นนะคะใช่
โอเค
ประมาณนี้แล้วก็วันนี้ก็ได้ทำการขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เมื่อวานก็ด้วยความที่มันเกิด
เออาร์ ทีมไปดูเพชรบุรีดิชุดเขียวหลังสุดซ้ายมือ
มันเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาก็จะมีการถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะใช่เพราะว่าด้วยความที่ตัวเราก็งง
ไปเติมผ่านไหม อยากเห็นเพชรบุรีแสนหนึ่ง
กวางก็งงเพราะกวางเพิ่งทราบเรื่องเมื่อวาน
ไปเร็วๆ
ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกวางกวางเพิ่งรู้เมื่อวานเลย
เร็วเร็ว
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อคนนี้ชื่อดีมคน็นี้เป็นมิสยูนิเวิร์สอ่างทองเพราะเราไม่ได้ติดตาม
เร ว เร็วเร็ว
ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าว่าเขาเป็นใคร
เพชรบุรีเร่งๆ
เพิ่งมารู้เมื่อวานเอง นะคะ ส่วนส่วนเขาจะรู้จักเราไหมอันนี้เราก็ไม่รู้
อะไรอะไรคิดทำไม
นะคะ จริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปเครียดคือมันก็อย่างนี้แหละ
ตกไปในอันดับสิบสอง
ใช
เร็วเร็วมันจะได้
่
นะคะ
อยู่แล้วมันขาด
คือ
คือใครจะเข้าใจก็เข้าใจใคร
ประมาณสักห้าหกพันมันก็ขึ้น
ใช่
ใครจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรทุกคนมีความคิดมีสิทธิ์ในการตัดสินใจ
อันดับแปดเก้าอยู่แล้ว มันถูกคนอื่นถมมาทีนึงตอนนี้มีแต่ห้าหมื่นนั้นเลย
คือม่อนอยู่กับพี่กวางมาตั้งแต่วันแรกอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องของม่อนหรอกแต่ว่าเราไลฟ์สดกันมาด้วยกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันไม่ใช่เพิ่งมาทำวัน
เธอเท่าไหร่เราจะถึง ไม่เธอไม่ถึงสี่เธอไม่ถึงห้าหมื่น
ใช
นี้
่
จะมาบอกว่าม่อนหาแสงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยม่อนไม่สนใจหรอกเพราะว่า
คนตอนนี้เป็นห้าหมื่น คนที่อยู่ข้างบน
ใช่เราอยู่กันมา
ต่ำที่สุดก็คือสี่หมื่นสี่
เราอยู่กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
เออใช่เราอยู่กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราเดินไปเซเว่
แล้วเราช่วยกันไลฟ์ตั้งแต่วันแรก
สำหรับ
นด้วยกันตั้งแต่
อยู่แล้ว
สิบอันดับ
แรกอะ
เราก็เดินไปเซเว่นด้วยกัน
แรก โหกิ๊บ
ตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นใครจะคิดว่าม่อนหาแสงหรืออะไรไม่
สามหมื่นห้าเอง
ไม่เลยค่ะ
เร็วๆจะหมด
คน
คือ
เวลา
กวา
ม่อนมา
แล้ว
กวากวากวาขอไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะเดี๋ยวกวาเข้าไปคุยตอนประมาณทุ่มสิบห้าที่กวา
ม่อนก็อยู่ของม่อนมาตั้งแต่แรกแสงม่อนริบหรี่ม่อนก็ไม่ได้สนใจ
เร็ว
นัดกันเอาไว้เนาะแล้วเพราะมันจะมีผู้ใหญ่ฝั่งกวาในการขึ้นเข้ามาในการพูดไลฟ์อีกเพราะว่า
มหาสารคาม
ปกป้องไม่ลืมหูลืมตา
พอพูดมันก็ไม่จบ
เราอยู่ในกองมาตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
เพราะจริงๆเรื่องมันจบแล้ว
เรารู้ว่าใครเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมัน
เราไปถามอ่างทองว่าอ่างทองเขาจบหรือยังถ้าเขายังที่เขา
ฮ่าก็พูดยากนะ
เขาบอกว่าถ้าเขายังไม่จบกว่าจะได้เดินไปคุยกับเขาว่าเออเขาติดปัญหาตรงไหนไหมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทางเราผู้ใหญ่อะอะไรจ๊ะ
ก็พูดยาก
มานั่งด้วยมีคนแย่งเก้าอี้
อ๋อ
ไม่พูดจะดีกว่า
โอเค พี่ใช่
รู้สึกว่าเราต้องพูดอะค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็คือเพื่อนของเราแล้วเราก็รู้จักเขามาตั้งแต่วันแรก
นะคะ ใช่
ถ้าพี่พี่กวางมีกิริยาที่ไม่ดี เราก็คงแบบว่าห่างๆพี่เขาไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มาค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะทุกคนค่ะกวาขอคนละหนึ่งออเดอร์ขอดูยอดหน่อยอัปเดต
แต่ว่าพี่พี่แตงกวาเป็นพี่ที่น่ารักมาก เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ากอง
ฝากโอนมาเลย
บ้างหรือยัง
แล้ว
โอนมา
ยอด
หลายๆคน
เลย
ยังขึ้นอยู่เลยตอนนี้พัน
ก็เริ่มทำ
หน้าผมต้อง
เจ็ด
กิริยาที่ไม่ดีใส่พี่กวาแล้วเรา
ยอดยังขึ้นอยู่เลยกวาขอสิบ
ดีๆนะไป
ก็รู้สึกว่า
ออเดอร์แรกแม่แม่ป้า
เร็ว
เราสงสารเขา
ป้าค่ะกวาขอคนละหนึ่งออเดอร์นะคะ
เร็วเพชรบุรี
หนูขอคนละหนึ่งออเดอร์นะแม่แม่ป้าป้าค่ะขอคนละหนึ่งออเดอร์
คำว่าเพื่อนถูกต้องค่ะ
เอาแพรวันนี้
ตุ๊บไปเลยตุ๊
เมื่อกี้เราเพิ่งไป
กวาขอ
บคู่
หนึ่ง
คนละหนึ่ง
ไปเลยก่อน
แพรวา
ออเดอร์นะคะ
ไปดูหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในฮอลมานะคะ
หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวแพรวนี้สิ
แล้วก็ทัวร์ไปทัวร์มาเก้าอี้หาย
ผมไปซื้อ ลูกการไหนหนึ่งสองสามสี่
ไม่ใช่หายแล้วค่ะมีพี่พนักงานไปนั่ง
สำหรับ
ห้า
แทน
หก
ใช่สำหรับใครที่สนใจ
เจ็ด
เราก็เลยมานั่งที่นี่ค่ะ
ในส่วนของสินค้านะคะ
แพรวันนี้กลับมาอันดับที่เจ็ด
กวางปักในส่วนของน้ำพริกให้เรียบร้อย
ถามว่าทำไมไม่นั่งพื้นใช่ไหมเอาปอปิด
ห้า
แล้ว
ประตู
หมื่นหนึ่งพันบาท
นะอ่านี่เป็นบะหมี่นี่ปักบะหมี่ปักบะหมี่มาเดี๋ยว
กำลังจะโป๊ะ
จะไปทำอะไรมาตกใจ
ปักน้ำพริกบ้างมา ตอนนี้นะคะน้ำพริกนะคะปลาสลิดโปร
ทำให้ใครตกรอบ
คือเราก็เข้าใจฝั่งนั้นเหมือนกัน
โมชั่นโปรโมชั่นราคา
แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
เก้าเก้าจาก
แล้วพี่กวา
ตกรอบ
จ่ายเงินค่าเสียหายไป
เก้าเก้า
ก็ตกรอบ
แล้วแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างแล้ว
จันทบุร
แน่นด้วยโปรตีนเน้นๆปลา
ี ตก
เพราะฉะนั้น
เน้นๆ
รอบ
มันก็ควรเคลียร์กันจบแล้วไหมทำไมจะต้องมาแบบ
เพราะว่าแพรไม่ขึ้นมาเคลียร์
เหยียบย่ำกันแบบ
ลูกดาหาอยู่แล้วเขาจองตำแหน่งตกรอบอยู่แล้ว
แบบนี้อ่ะ คนเราล้มมันไม่ควรเหยียบย่ำสิคะ
ที่การจะเสือใจมาก
ขอบคุณนะ
เธอไม่เป็นไรดีกว่า
บุรีใช่ไหม
ขอบคุณมากเลย
แล้วก็
สงสารเขาคือเขาทุกคนบอกว่าไม่
เลมอนหรือเลมอนนะ
สิงห์บุรี
สลด
เออแล้วก็
เลมอน
เออ
สุพรรณ
เลมอนค่ะ
เลมอน
เลมอน
ทุกคนบอกว่าพี่กวางไม่สลดแต่สิ่งที่ม่อนเห็นคือพี่กวางนั่งร้องไห้พี่กวางแอบไปคนแบบแอบไป
บุรี โอ้ ยสุพรรณบุรีหายไปด้วยนะ
สวัสดีนะค
ไอ้นี่คนเดียว
สงข
ะ
อยู่คน
ลาเจ็ดร้อย
ทุกคน
เดียว
ยี่สิบเก้าบาท
ค่ะสำหรับใครที่สนใจในส่วน
ขายของ
คือ
ของสินค้าเอ็ม
หน่อย
จี ไอน้ำพริก
ภาพที่เรามองในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอะคือมันเห็นแล้วมันรู้สึกแย่
งาแดงปลาทูเปียกสามารถกดตะกร้าได้
อุดรธานีห้าร้อย
อะเราก็ไม่อยากจะให้เห็นใครโดนทิ้งไว้ข้างหลัง
เจ็ดร้อยจะบ้าเหรอ
ให้น้องวาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกัน
นะฮะ
น้องวานะคะ
ค่ะว่าเราทำอะไรบ้าง
ก็ขอก็ขอก็ขอพักแป๊บนึง
สามร้อยเนี่ยเป็น
หยุดค่ะ
เทียบเขาลงแอลกอเลยอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะจริงๆมีคนเข้ามาให้กำลังใจ
ร้อยเก้าสิบเก้าหนองบัวลำพู
อ่างทองก็สงสารเหมือนกันค่ะ
มากเลยแล้วก็
บูธค่ะบูธ
มันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะทุกคน
หนองคาย
แล้วมัน
ร้อยเก้า
ไลฟ์ใหม่นะ
เป็นความที่ไม่ได้
เก้าเจริญ
คะไลฟ์ใหม่
ตั้งใจอ่ะ
ร้อยแปดแปด
นะไลฟ์ใหม่เดี๋ยวก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาพูด
แล้ว
บาท
คุยในเรื่องนี้
ลดไหม
เขาก็ยอมรับผิด
แต่ว่า
นี้
แล้วแล้ว
ตอนนี้
ราคาคุณ
เราควรจะ
ขอใครใครสินค้าก็
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ให้อภัยเขาไหมอ่ะเขาก็รับผิดชอบทุกอย่างแล้วอ่ะ
ขอในนี้ก่อนนะคะ
ประกวด Miss Universe
ใช
แล้วก็ใครวะ
นะคะ
่
เป็นช่วงอะไรนะ
มี
เข้าข้างคนผิด
การ
วัน
นะ
ประกวด
ลอยว่ายอาก
ที่เหลือร้อยหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
าศ
จะตูนร้อยเก้าบาทเร็วๆเธอรู้
โค
ไม่ค่ะตอน
ไข่ เยอะมาก
เอยเอย
ค่ะพี่ได้บอกว่ารู้แค่นั้น
ประจวบร้อย
มันไม่
คือบรรยากาศ
หนึ่ง
อยากตามรักสามเธอ
อุบลร้อยตัวเจ็ดสิบสามบาท
แต่สุดท้าย แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยว
บ้าเหรอวะ
สวัสดีค่ะทุกคน
มาแป๊บเดียว
ใครเข้ามาแล้วฝาก
โอ้โหคือเพิ่งขึ้นไลน์ให้ไลน์ตั้งชั่วโมงที่แล้ว
กดใจของหน้าจอรัวๆนะคะวันนี้กวางไม่ได้มาขอตะกร้านะคะ
เดือดมากค่ะ
มาพูดคุยด้วยเฉยๆเมื่อกี้มีคนมาอ่านไปหมดละคนดูหายไปหมดละเพราะว่ากวางเดินเยอะเกินไปเดินบ่อยเกินไป
ตอนนี้นะครับ เพชรบุรีเจ็ดหมื่นกว่าแล้ ว
ฮ่า
เพชรบุรี
สวัสดี
เห็นแล้ว
แค่นี้นะ
ค่ะทุกคน
แบบ
ครับ
ค่ะฝากสนับสนุนกวางด้วยนะคะฝาก
เพราะสระบุรี จ่อมองอยู่
วันนี้อาจจะ
แล้วก็
คือเราก็อยู่ใน
ที่
แชร์ให้กวางด้วยนะ
กองอ่ะเราก็เห็นทุกอย่างละกัน
เร็วๆ
อะไรนะเบส
ก็ไม่รู้
เพชรบุรี
เซอร์
จะพูดว่ายังไง
โอนวนมาเลย
แต่เราเห็นทุกอย่าง
หกหมื่นก็จบแล้ว
เรารู้ว่าใครนิสัยเป็นยังไงบ้าง
ไปที่แสนสาม
เอยเอย
อะไรนะโรงแรมเพื่อไปเก็บ
สุพรรณว่าไง
มันไม่
ของแล้วเอาเป็น
ไม่โทรหา
อยาก
ไงบ้างสบายดี
ผู้ปกครองเลยเหรอ
รักสามเธอแต่สุดท้ายดันมาเคย
ไหม แต่
โอ้
ถูกน้ำตา
ย
เสียงที่แตงกวาเพราะมาก
โปรดจำไว้
เพราะไหมทุกคน
ว่าใคร เอยเอยอย่าทำให้ใจอ่อนเจ็บ
เอ๊ะ คนดูหายแล้ว
ได้โปรดจงจำไว้
ไปเลยทุกคนอีกเรื่องเดียว
ป้ามองก็คงไม่เข้าใจ
เหลือสองนาที
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย
ภาษาเฉย
น้ำตาใจสลาย
แล้ว
ทุกคนทุก
แหลกลงไป
เสร็จจากนี้
คนมาแล้ว
ในทะเล
ก็ทานข้าวแล้ว
นี่ พูดจะมาแล้วค่ะหลังจากที่เมื่อกี้มีประมาณ
เอ้ย เพราะฉันไม่เคย
ทาน
สามร้อย
เรียน
ข้าวแล
คนนะคะก็เริ่มหายเริ่ม
้ว
มาก่อนแม้เป็นตอนเธอทำร้าย
หายเพราะว่า เราไม่ได้กันช่วยกันกดใจนะคะ ทุกคนคะช่วยกันกดใจแล้วกดแชร์ให้ด้วย
ดวงใจ
ปากได้
นะคะ
ของฉัน
เท่าไหร่
สวัสดีค่ะทุก
เธอ
นะปาก
คนสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วคะฝาก
จะ ลา เมื่อ
หมื่น
ติดตามหน้าของ
ได้
สอง
โอปอค่ะมิสยูนิเวิร์สเชียงราย
สองหมื่นสองเก่งที่สุด
เธอ
ทุกคนสวัสดีค่ะ
ฝากบอกว่ารัก
เข้ามาแล้วค่ะ
วันนี้ให้การบ้านสำหรับคนที่ตกรอบไปทั้งหมดนะครับถ้าใครทำได้สองแสนจนถึงสี่ทุ่ม
กดหน้าจอนะคะ อยาก สอบถามอะไรอยากคุยอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะปอพร้อมตอบพร้อมคุยค่ะคือไม่อยากแย่งซีนนะคะทุกคน
ไปทำวิธีไหนก็ได้ สามารถกลับมาเป็น top สิบเอ็ด best seller ได้
เธอ
ใครเข้ามาแล้ว
ว้าว
ร้าย
มาพูดคุยกันได้
ได้เงินด้วย
ทำร้ายที่กาไว้เอย
แล้วก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในเกมด้วย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แตงกวาใช่ไหม
อ่ะ
ดีน่าไปไหนแล้วอะ
หนึ่งคนเท่านั้น
เลมอนถูกไหม
เละ
ใครมาก่อน
อะไรนะ